ไปอ่าแลนด์มาร์คของหนองขนากจอมบึง
อืม
คล้ายๆกับอ่าอุทยานแห่งชาติเขางูเหมือนเลย ครับ อ่ารถธรรมดาก็ได้ครับเนี่ย
อืม
ธรรมชาติครับธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้นวงเล็บมนุษย์ทำลาย
นี่หมดสัมปทานแล้วใช่ไหมครับพี่
หมดแล้ว
มันถึงมันสุก
เห็นไหม
นี่เขาดีพักเขาก็เอาไปขาย
หินคุก หินคุกก็ไปขายหินคุกจริงๆก็ไม่ได้ห่วงนะ เพราะหินคุกดินพวกนี้มันไม่มีราคา
อืมนู่นนะครับ
นี่วันก่อนที่พายบอยขึ้นในบอยแต๋วแตกเลย <laughs> ไอ้บอยแต๋วแตกมากวันนั้นนะปลาขึ้น นี่แลนด์มาร์คครับ ที่ไม่มีใครพัฒนา
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะผมว่าพี่
ก็ที่ท่องเที่ยวนี่ไง จริงๆ มอไซค์วิบากนะแต่ขี่มันเป็นเป็นทาง เป็นเหมือนถนนที่สิบล้อวนขึ้นไปเอาหินนะ
ตัวถ่ายลงช่อง YouTube เดี๋ยวคนตามมา
ตามไปเถอะ
ต้องต้องต้องใส่ไอ้หัวข้อให้น่าสนใจหน่อย เออสวยเนี่ย ตรงเนี้ยสวยเหมือนภูเขาเลย
โน่นมอไซค์มาไอ้นั่นน่ะก็มากางเต็นท์กันนี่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 มอไซค์นี่
อืม
อุ้ยไม่ใช่ตัวกล้ามๆเหรอ
นี่
นี่มันก็จะมีทัวร์มาเรื่อยๆนะครับ
สวยมากเออ
นี่ไงสวยนั่น
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พวกดาราพวกทำช่อง YouTube อ่ะ เออว่ะใช่
กลุ่มบิ๊กไบค์
ถูกแล้ว
ไอ้คันเขียวผู้หญิงขับเป็นไง
อืม
อยู่ในกลุ่มอยู่นี่
เอาเลยใช่เหรอ
อืม
เหมือนว่าเขาจะพวกทำ YouTube มันจะมาอย่างนี้ค่ะขับมอเตอร์ไซค์กันมา
วันนี้ได้พี่เจ้าของพื้นที่มา ไม่รู้จะหลงหรือเปล่านะครับ
หลงบ้านเองหลงกูก็เอาปี๊บคุมหัวกลับบ้านเลยว่า รอบ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำแล้วเหรอพี่ หรือว่าไง
หมดสัมปทาน
อืม
ดูนะอ่าถ้าไอ้นั่นดีๆ มันจะเหมือนเมืองนอก เอาขับลงไปเลยเหรอ
เอาเขาจะโอ้ยรถโฟวิว เนี่ยไฟบอยขึ้นตรงไหนบอยแต๋วแตกมากเลยนะ
อะไร
หนูถ้าเป็นตาโอเล่ขับหนูไม่มาแล้วเนี่ย เอาตรงๆนะ
มาโฟวิวสักอย่าง
เออ
กลัวอะไร
เออ
โฟวิวสยาม
มันมีปลาเปล่าพี่
อ่ะไปจอดตรงไหน
มีเขาตกปลากันอยู่
เหรอ
เขาจะอย่างว่าทำไมต้องซื้อรถโฟวิว อะไร กลัวอะไร
เอาต้องวิ่งลงน้ำเหรอพี่
เอาก็แกล้ง
อ๋อ
ทำเท่ไปงั้น
อุ้ยอุ้ยไหล ไหล ไหลว่าข่อยเมา
อากาศเย็นดีสบาย กางเต็นท์ได้แล้วครับ เขาเรียกอะไรนะพี่
อ่า มันไม่ไม่ใช่เรียกอะเป็นที่เขาระเบิดหินแล้วอะระเบิดหินแล้วก็จริง
เธอก็ตั้งขึ้นสิ
ๆอะ เขาไม่ได้ระเบิดหินข้างบนอย่างเดียวเขาระเบิดหินลงไปข้างล่างด้วย
แกนอะไรอะไรรู้ว่า อะไรที่เขาเรียกไอ้นั่นอ่ะเหมือนเมืองนอกอ่ะอุ้ยไม่ได้ใส่รองเท้าไอ้นั่นมา
มันมีอันนี่มันมีที่เขางูอะเหมือนอย่างนี้เลยเขางูตรงไอ้สามแยกอะชอบอ่ะทีเนี่ยกลางเต็นท์นอนได้นะตกปลา
นะ น้ำน้ำน้ำใส
เออเอออย่าพูดเฮ้ยตรงนั้นลึกต้องการเต็นท์ไอ้บอยไปที่มาไงไอ้บอยติดค้าง
ไม่เปลี่ยนรองเท้าเมื่อกี้
นั่นไงรองเท้า
รองเท้าใคร ไม่เปลี่ยนรองเท้าที่โน่น
กูไม่ต้องใส่
ใส่เนี่ยหินมันตำ
เออ
เอานี่รองเท้า
นี่ของพี่โน่นี่
นั่นเลยกลางเต็นท์นอน work มากเลยตกปลานะ
อ่าเอาคืนนี้อย่างหนาว
ตังอ่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าผมมาคนเดียวดีกว่า
เอาเอาเอาเด็กมา
ได้อยู่แล้วบรรยากาศนะ
ใช่วิดีโอเยอะๆไปลง YouTube เอาแต่ละวัน
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่มีใครรู้จัก นอกจากคนในพื้นที่
ให้มันได้สิบนาที
คนในพื้นที่เขาไม่รู้จัก
ขึ้นไป
นี่ต้องพาโฟวิวขึ้นไปนู่นขึ้นไปนู่นเลาะเลาะขึ้นไปโอ้ยบอยกลัวมาก ไอ้ช้างไม่เท่าไหร่ไอ้แจ็คไม่เท่าไหร่นะ แต่ไอ้บอยไม่เข้าใจมันมันกลัว มันกลัวดินหินถล่มอ่ะขับขับไปแล้วหินถล่มอ่ะจินตนาการโอ้
มองมองแล้วมันเป็นงั้นไงพี่
โห
มอง
ใช่แล้วครับ
ใช่เหรอ มันจะถล่มได้เหรอ
เนี่ย มันไม่ถล่มหรอก
อ่าเขาดูหนังเยอะ
มันถล่มคือถามว่าฝนก็ไม่ตกนะถ้าฝนตกไม่น่าเข้าเพราะว่าเดี๋ยวมันมันถล่มได้ครับเพราะน้ำเซาะน้ำมันไหลไหลไหลมาแล้วมันเซาะ
กลับไปใส่รองเท้าก่อน
น้องเขาเจ้าน้ำคอยเจ้าอีกรับไปหยัง
เอา
อ๋อมาได้แล้ว
เออ
เธอ
ใช่ลูกเอากางเกงลงบ้าง
ไปช้างขึ้นไปได้ที่ไหนแล้วถ้ำอ่ะ
ไหนขึ้นไปในถ้
เออ มันจะขึ้นถ้ำมันนะ
ำไต่ตามโขดหินน่ะเหรอพี่หรือว่าไง
ใช่ มันบ้าแล้วมันเมา ขึ้นไปได้แค่หินไหลลงมามันก็หยุดละ
มันชันนั่นน่ะ
ฉัน
สูง มองอย่างงี้ไม่เหมือนไม่สูงอ่ะ
โอ้โหนี่น้ำไหลจากไหมคนที่เป็นน้ำฝนน่ะน้ำ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่าบ่มีซื้อ
ตั้งขึ้น ของราชบุรี
อืม
หนองขนาด
น้องขนาด
บ้านหนองขนาดตำบลจอมบึงอำเภอ
แลนด์มาร์คใหม่
ที่ไหนนะพี่
แลนด์มาร์คใหม่
ตำบลหนองไก่บ้านหนองขนาดตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนี้หมู่ที่เก้านะครับ
เวลา ให้เห็นวิวสวยๆไง
เป็นสัมปทานของโรงโม่หิน ซึ่งหมดสัมปทานแล้ว แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็คือเขาขุดหินไปขาย ก็เลยเป็นแอ่งเมื่อฝนตกมันก็จะน้ำจากภูเขาจะไหลลงมาลงมาขังนะครับ แล้วก็จะขังอยู่อย่างเงี้ยทั้งปีหน้าแล้งก็ไม่ไม่ไม่แห้งเพราะว่าชาวบ้านละแวกนี้รอบพื้นที่เป็นเขตสัมปทานทั้งหมด ก็เลยไม่มีบ้านคนอยู่ ก็ไม่มีใครมาใช้น้ำในหมู่บ้านเลย
แต่นี้เป็นน้ำก่อยหรือว่าน้
น้ำน้ำสะอาดครับ น้ำเป็นน้ำกินได้ครับ
ำเหมือนเหมือนเหมือนเขางู
ใช่เหมือนของงูจะยะแห่งชาติของงูตรงนี้อะเดี๋ยวคิดว่าหน้าแล้งถ้าปีไหนแล้งจัดเขาจะต้องมาเอาน้ำที่เนี่ยไปขาย
ใช่ไหมครับ เพราะตรงนี้มันลึกใช่ไหมพี่
ใช่
ขึ้นเป็นแกรนด์แคนยอน
เนี่ยมันมันตรงเนี้ยมันจะขึ้นไปมันจะสูบไปขายรถละเอ่อสองสามร้อยอ่ะรถตู้น้ำอ่ะบางบางทีก็ห้าร้อยถ้าใครอ่ะเนี่ยน้ำพวกเนี้ยไปกินไปใช้ได้เลยอะ
เนาะใสด้วย
ใช่ใสมากนะนี่มอไซค์วิบากจะซื้อเมียเมียไม่ให้ซื้อว่ะจะซื้อมอไซค์วิบากโอเค
น่าคิด
เมียไม่ให้ซื้อวิบากเมียบอกว่าแล้วหนูจะขึ้นได้เหรอพี่เต้เอามอไซค์วิบากลุยขึ้นมาได้
มันเย็นกว่าเขางูนะพี่เนาะ
เอาแฟนแฟนพี่เทพอายุน้อยกว่าพี่เทพเหรอคะ
ใคร
แฟนพี่เทพ
แฟนพี่เพิ่งจะสี่สิบหกเองพี่ห้าสิบเอ็ด
ก็ตามมา
เขาจะเป็นนักบินของเรา
นั่นแหละสวยมันต้องมอไซค์มันต้องอย่างนี้
มา
แต่ว่าวิบากหน่อยมอไซค์พวกนี้มัน
อินกระซิบเราเกินไปที่จะเห็นชัดว่าพวกเขาเป็นใคร
เนาะก็บ้านผมมีงี้นะ
ผมสงสัยว่าพวก
คนเต็ม
อืมคนเยอะ
จับพวกเขามาจากไหนกัน
เขาชอบไปหาที่
แมนนิกกระซิบตอบ
มันไม่มีภูเขาไงพี่แถวบ้านอ่ะ
มา
มีแต่นา
แต่ว่า
มันก็ก็เอาเอาหินไปถมตามภูเขาดิ
ฮานอยก็เป็นการพิจารณานะ
พี่หุ้นกับผมไหม
ว่าพวกเขาจะพาไปในทิศทางที่ตรงข้าม
ไม่ต้องเอาเยอะเอาสัก
ทางที่ไปยังฮานอย แมนนิกหยุดดูแผนที่และก็กล่าวว่า
เนี่ยเดี๋ยว เวลานานเขาก็จะเอาพวกนี้ไปขายเรื่อยๆใช่ไหมพี่หรือว่าไง
เอ้ยมันเขาพวกนี้มันเขาไม่เอาแล้วมันหินคุกมันไม่มี
เหรอ
วิ่งผ่านซับเหนือก็สิ้นสุดลงที่แม่น้ำนี้
ราคา เขาเช่าที่ชาวบ้านนะเนี่ยสำหรับเอ่อไอ้
เมื่อข้ามแม่น้ำโสม
ที่
นั่นเป็น
กอง
เอา
แม่น้ำที่
หินทิ้งอ่ะ
มาทำเนี่ย
เรากำลังหาอยู่
นี่เขาเรียกหินทิ้งหินคุกดินอ่ะมันไม่มีราคา
ถนนจะตัดไปถึงสุดของลาวใกล้กับจีน
แล้วเราไปทำอะไรได้ไหม
ก็เราไปถมทำถนนเข้าบ้านเข้าอะไรได้ไง
เหมือนว่าพวกเขากำลังเคลื่อนย้ายนักบินของเราออกจากฮานอยไปยัง
เขาให้ฟรี
เหรอ
ที่ใดที่หนึ่งที่ปลอดภัย
แล้วที่เขาระเบิดเอาเขาระเบิดเอาอะไร
นี่เรา ช่วยได้
ก้อนใหญ่
ของมัน
ให้คนนั้นไปดูทางก่อน
นี่เป็นปัญหาแล้วล่ะ เราจะเข้าไปช่วยคนพวกนี้
บอกตะโกนบอกเขา
หรือว่าจะปล่อยให้พวกเขาเป็นนักโทษสงครามต่อไป
ข้างในสวย
เผชิญกับภาวะที่ตัดสินใจยากที่สุดในชีวิต
สวย
แมนนิก
เอ้ยพี่บาทเนี่ยขึ้นสันเขาได้เลย
ลูกตา หัวแม่มือกับนิ้วชี้ของเขา
ขึ้นได้มีเป็นทางรถสิบล้อ
รอบคอบนะ เขากล่าว เรามีจำนวนน้อยกว่ามาก
ไม่กล้าขึ้น ให้คนนั้นไปดูก่อน
และจะเป็นการฆ่าตัวตายที่มากกว่าเป็นการ
เออขึ้นได้อยู่แล้ว คือมันเป็นอย่างเงี้ยมันขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันมันจะอย่างเงี้ย
นี้
มันกลัวมันถล่มใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ว่านักโทษของเรา
เออเนี่ยไอ้บอยกลัวแต่ห่า
กลัวกลัวดินสไลด์
อ๋อไอ้นี่มัน
อ่า
หรือไม่
ดินอย่างนี้
ที่
แต่
มันถล่ม
จะช่วยถึง
นู่นไม่ใช่นู่น
ได้
กว่าได้
มันหิน
โดยมีทหาร เวียดนามเหนือซึ่งติดอาวุธเต็มอัตราตามล่า
มันไม่เคยไปนะน้ำอ่างเก็บน้ำอะมันมันไม่เคยไปในชุดเนี้ย
เราคงไม่สามารถสังหารทหารเวียดนามพวกนั้นได้หมด
ไม่เคยไปค่ะเมื่อกี้ให้คนนั้นไปดูก่อน
เออ
หรอก
ไปสืบก่อน
ก่อนที่แมนนิง
แล้วค่อยโทรบอกกัน
จะตัดสินใจได้และก่อนที่หน่วยผู้คุมชาวเวียดนามเหนือ
บรรยากาศโอ้โห
สั่งให้นักโทษชาวอเมริกัน
เนี่ยรถไถก็ไถให้แล้วเนี่ยเออ
ลงจากรถบรรทุกและเดินไปยังแม่น้ำบรรดานักโทษดูอ่อนแรงมาก
เอารถไถมานี่เหรอคะเนี่ย
บางคนยังต้องให้เพื่อนช่วยพยุง
ไม่เป็นไม่ใช่ของลงโม่
ในขณะที่เดินปวกเปียกไปยังแม่น้ำ
สิบล้อไม่ได้เข้าแล้ว
แมนนิงถอนใจและกล่าวว่า ดูพวกเขาแล้วอย่างน้อยครั้งหนึ่ง
อย่าไหม
แก้ว
ที่สามารถ
มอเตอร์ไซค์วิบากนี่
แก้ว
เนี่ยมอเตอร์ไซค์วิบากมันขี่ทางเขามันเป็นทางลงแล้ว
สิ่งที่ออกเดินตามแนวสันเขาที่ตามดูต่าง
ถ้าพัฒนาดีๆ เป็นที่แหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะพี่นะ
ท่องเที่ยวเลย เขางูมีอะไรเขามีเท่านี้แหละ
อืม ไม่ของงูมันยังแคบกว่านี้ด้วยซ้ำ
เออ แต่ของเราสวยกว่า
น้ำ แพนั้นยาว
ใช่
แคบแคบแต่มันมีสะพานให้คนเดินนั่นแหละ
ประมาณหกเมตรกว้างหนึ่งร้อยสาม
เออแต่ของไอ้นี่ทำ
คนไป
และแพลำนี้
ถนนขึ้นนะ
ค่ะ
ใช้แค่
ทำทางให้คนขึ้นรถ
ต้องทำให้ที่ถ่ายรูปหน่อย
นี้ก็สามารถบรรทุกรถบรรทุก
อ่
อะไรหน่อย
ว่าง
า
อย่างเงี้ย
เปล่า
แล้วมาทำร้านกาแฟนะ
ร้านกาแฟสักร้านอ่า
มีเชือกเส้นใหญ่ยาว
เออ
แล้วก็จุดกลางเต็นท์นะพี่
ผูกแพไว้
อืม
นะ
เพื่อไม่ให้ไหลไปตามน้ำ
เอาครับเดี๋ยวไปชมกันต่อที่
และฉัด แพไปทางฝั่งไหนก็ได้
อ่างเก็บน้ำห้วยแม่เต็ง
ทหารเวียดนามคนเดียวที่นำขบวนมาสั่งให้พลทหาร
ไม่รู้ น้ำจะแรง
15 คนลงไปในแพทหารบนแพใช้ไม้.
น้ำเยอะน้ำเยอะ